โอ้ โอ้ ละเน เออน้องพร พรจ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พร พ่อท่านดุหรือเปล่า ชอบทานเหล้าไหมเอ่ยถ้าชอบลูกเขยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอน พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร พี่นี้มาออดอ้อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร พี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็น อากาศเย็นเย็นจะร้องกล่อมพรทั้งคืน โอ้ โอ้ ละเน เออน้องพร ใจ เอ๋ยใจ ไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้านพร พี่อยากไป นอนที่บ้านของพร ทุกคืนทุกคืนพี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็น อากาศเย็นเย็นจะร้องกล่อมพรทั้งคืน พี่นี้มาออดอ้อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร โอ้ โอ้ ละเน เออน้องพร